เอาเรื่องป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
โห เบลเลอร์เลย โชบอัน
มันว่ามาคู่เลยนะ
ถึงหมายแล้วขนของกันนะคะ
เบ็ดนี่โหลดแล้วนะ โหลดแล้ว
โอ้โหนึกว่านู้น โอ้โห
ทีแรกผมยังพี่ไปนู่นแหละ
โอ้โห นี่ก็รอมา30-40 นาทีแล้ว
ชั่วโมง
ต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดแล้วนะครับ
ผมเกะกะอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้สวยงามน่าดูเลยปลาตะเพียนมาครับ เพียนใหญ่ด้วย ผมอยากได้กันเนี่ย
ไซโลไซโล ได้แล้วครับ1แต้ม
นี่แหละเวลาเราเยอะหนักเพราะปลาพวกนี้ปากมันไม่ได้เหนียว
ไหนครับไหนครับ
ดูมัน
วันนี้เราก็ใช้เป็นตัวเล็กเนี่ยดีแล้ว
พันขาพันขา
โอ้โห มันกินตั้งแต่ทีแรกแล้วอะ
ไหนครับ
ลงไปถึงมันกินเลย
ขอดูหน่อย เบ็ดเบ็ดเบ็ดขอดูตัวเบ็ดหน่อย
หมายนู่นนั่นแย่เลยเนาะ
เบ็ดมาอยู่ไอ้เชี่ย
หมายที่ถ่ายรูปให้ดูเนาะ
ไหนครับไหนครับ นี่ แต้มที่1ครับ ตั้งกล้องไม่ทันเลย เต้นยังกลางไม่เสร็จเลยจ้า
นี่ ยังเยอะอยู่นี่นี่
นี่นี่นี่
เห็นไหม
โอ้ยหนังเงือกเปิดงานอ่ะ
นางเงือกกับอาบู100 ปีจ้า
เอาเรื่องป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
มาทางนี้ดิ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหนใกล้แล้วใกล้แล้ว
มือช้อนแล้วเห็นไหมเห็นมือช้อนไหมแบงค์
ที่บ้านแบบนี้
ปลาอะไร
มานี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วโห เบลเลอร์เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากเลย นี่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 มานี่แล้วจ้ามานี่แล้วจ้าโชบอันนี้
เด็กตัวเล็กด้วย
เล่นนิ่มๆหน่อยนะ เข้าแล้วจ้า แต้มที่สองตามมา กี่โลนะแบงค์
5 up อะ
5 up 5 up เบ็ดเบอร์อะไรคะ
เบอร์3
เบอร์4เลย
เบอร์อะไร เบอร์3ของ
จีนุเบอร์3
จีนุเบอร์3
5
เกือบ5 โลมั้ง
ไหน
ปากกา
ยกปลาโชว์หน่อยจ้า
ประมาณ5
อาหารเขาขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่
ใช่อันนี้เรียกตะกร้อวิ่งตะกร้อจะวิ่งหลบ
เมื่อกี้มันมี
เดี๋ยวให้แบงค์อุ้มไปดู
เห็นปะ มันมาคู่มันมาตัวใหญ่อะ
มันมาคู่
เห็นมาคู่กันเลย
ได้มันง้างไปสอง
ว่ายมาคู่กันเลย
ปลาขึ้น ปลาขึ้น
อะไรนะ
ก่อนเปลี่ยนก่อน
เอียดแล้ว ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ไหนอ้าวน้องอ้น
ได้
โชว์หน่อย
ครับ
อันนี้ตีใหม่
นี่ครับ ปั้นแล้วก็ตีได้เลย ไหนไหน ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แต่หนูมองไม่เห็นหรอกแต่หนูว่ามัน
ว่ามาคู่เลยนะ
โอ้กดไม่ทันเลย
มันสู้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ อืม
แล้วมันของผมไม่แอบเลย หรือเปล่า กลางเลย น่าจะลูกป่ามั้ง
ลูกป่าแล้วแหละลูกเหยื่อ ไซส์ดูทรงแล้ว คนเยอะเงียบกิ๊บ
ไม่เห็นปลาเลย
โอ้โหมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ปั๊บ อีกหนึ่งแต้ม
บอกเลยนะ
อันเดียวกันคู่เมื่อกี้เปล่าพี่แบงค์
20 กว่า
สงสัย
ใช่32ไหนดูซิ ว้าว แต้มที่3จ้ะ
เบ็ดเอาไม่อยู่
ตัวเบ็ดใช้ได้ครั้งเดียวต้องเปลี่ยนเลย
ทิ้งหมดอะเบ็ด
ตัดทิ้ง
นะแล้วคือห้ามดัดอะดัดก็
อาบุยแล้วจ้า นางเงือกทำงานอีกแล้ว mermaid ไม่มีใครเก็บน้องเลยน้องนอนตากแดด
เดี๋ยวมันใส่
คืนแม่มัน
ไม่ไปช้อนอ่ะ
ไม่ว่างถือกล้อง
ไอ้
เฮ้ย
เหลืองออดมันเลย
อย่างเนี้ย
ตะกับ
ตะกับก็มานะครับ
หมูมันหมู
สวยสวยสวย
ปลาอื่นนะ ไอ้นัทเอาไปขายโลละ80 บาทปลาตะกับนะครับ
กล้องไม่ทันอีกแล้ว
อยู่แล้วโหโล่งหมาทักโห ไม่ตอนนี่เราเผาหมด ปลานิล
ลอกร้องไม่หยุดเลย
ไก่ก็ต้องกิน ตกมาไก่อ่อยปลาแบบ เห็น
ไวเลย มีข้าวพันมือ มาล่าเลยทุกคน
ปลาอะไรจ้าปลาอะไรจ้า
โอ้ขนาดนี้คงไม่ใช่มิเตอร์แล้วมั้งเอ้ยมิเตอร์แล้วมั้ง ครับดีครับโอ้
ช้อนละจ้า
สวยงามเป็นหาดีกว่าเย็นๆนะ
สวยงามพระราม8
เดียวครับ
ไหนครับ เบ็ดตัวเดียว
ต้องกินเบ็ดใสโน่นมันถึงจะปลดล็อกอ่ะ
ลอกวิ่งไม่หยุด
นิด เต็มปาก
ของอร่อย จะอ้นทำอะไรก็อร่อย เป็นไงอร่อยยันป่า
หาคันไม่เจอเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ต้องมองก่อนเสียงเราเหมือนกันหมดเลย
แม่ ไล่ย้อนไล่ไล่กลับ ไล่กลับ
ไงวัดหมู วัดหมูโก ว่าน่าจะโดนไม่โก
เดี๋ยว
ช้อนป่ะ ลงก็ช้อน
มาเลย มาเลย
เต็มปาก
กำลังกดอยู่พอดี
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยาก
โหดแล้วเนี่ย ทำบาดาล
ผ่านละ
หมุนเนี่ยต้องเรียกมันมาก่อน
เดี๋ยวจะอ้นครับ
ไปแล้ว
เก่ง
เก่ง บอก
มาง่ายไหม มานี่มาลูกมา
มันไปแล้ว เห็นแล้ว
หมักฟ้านะครับ
อ๋อ
เรื่องอยู่ ตัวเบ็ดเล็กตัวเบ็ดใหญ่เนี่ย
เวลาได้ขึ้นลอยเลย อ๋อเกียร์ลบ
แล้วเราก็เฮียเสียงอะไรวะแม่งโธ่ เสียงโทรศัพท์ก็ดัง คันปลายอยู่เงี้ย ปลายงุ้มเลย ทำไปทำมาเฮียทางนี้เยอะง่ายไปเฮีย บทไม่
ครับเหยื่อจะอ้นครับมาอีกแล้วครับ เป็นเที่ยงของวันเสาร์ครับ ยางกับทะเล ปลาตอนนี้เงียบด้วยครับกินแรงๆไป2-3 ทีล่าสุด ติดต่อไม่ได้ตัวครับ อ้าว น้าแบงค์ครับน้าแบงค์ น้าแบงค์นั่งเหงา น้าแบงค์นั่งเหงา น้องเก่งโซยอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ดื่มอย่างเดียวแล้วครับ โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ กินมื้อเที่ยงแล้วบ่ายเจอกัน